ค่ะจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ ปกป้องเซลล์นะคะ จากอนุมูลอิสระนั่นเองค่ะ ค่ะ อร่อยไหม อร่อยใช่ไหม สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจ๋าก็น้องโมจินะคะ อยากจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวหนึ่งนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของภูมิแพ้นั่นเองค่ะ ซึ่ง 2-3 วันมานี้นะคะ น้องโมจิเนี่ย มีอาการเป็นภูมิแพ้นะคะ คือเป็นลมพิษขึ้นตามตัวนะคะ ก็คือปกติอะน้องโมจิก็จะนั่งเล่นในห้องแอร์อย่างนี้แหละนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ คุณแม่ก็จำเป็นจะต้องแพ็คของอยู่ข้างล่างนะคะ ก็เลยเปิดแค่พัดลมนะคะ แล้วน้องก็เป็นลมพิษขึ้นตามเนื้อตามตัวนะคะ ทุกครั้งที่น้องโมจิจะไปอยู่ในที่อากาศร้อนแออัดมากๆเนี่ยลมพิษก็จะขึ้นตลอดเลยนะคะ วันนี้ก็มีอาหารเสริมตัวนี้นะคะ มาแนะนำสำหรับใครนะคะที่กำลังมีลูกน้อยนะคะวัยกำลังแบบอายุตั้งแต่1ขวบขึ้นไปนะคะ อาหารเสริมตัวนี้สามารถทานได้นะคะ ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ผลิตและนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งถ้าไม่ดีจริงๆเนี่ยจ๋านะคะ ไม่กล้าเอาน้องโมจินะคะมาโฆษณาให้เสี่ยงนะคะ เสี่ยงถึงชีวิตแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนั่นเองค่ะ ตัวที่จ๋าพูดมาทั้งหมดเลยนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะ
SnifQ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ ลดอาการภูมิแพ้ได้ใน 15 นาที มีสารสกัดจากธรรมชาติแบบ 100% เลยนะคะ ด้วยคุณภาพระดับโลกจึงทำให้จ๋าเนี่ยไว้วางใจว่าลูกน้อยของจ๋าสามารถทานได้ทานง่ายนะคะ เพียงแค่เคี้ยวโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องดื่มน้ำตามเลย เห็นผลไวมากภายใน 15 นาทีนะคะจ๋าถึงกับซื้อตุนไว้เลย เขาจะมาในรูปแบบเม็ดรสส้มอย่างนี้นะคะ ทานง่ายเด็กๆชอบทานนะคะ แล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงใดๆด้วยค่ะ
ตัวนี้นะคะเขาชื่อว่าอาหารเสริม SnifQ นั่นเองนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ช่วยในเรื่องของลดอาการภูมิแพ้ได้ใน 15 นาทีนะคะ ก็คือรวดเร็วมากๆเลย อาการภูมิแพ้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะจามไอ น้ำมูกไหล ผื่นคันผิวหนังแห้งนะคะ ยิ่งเฉพาะบริเวณข้อศอกหัวเข่า หรือนะคะไม่ว่าจะเป็นหอบหืดนะคะ แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกนะคะ ก็แนะนำนะคะให้มาลองทาน SnifQ อาหารเสริมผลิตภัณฑ์นะคะ ช่วยบรรเทาอาการภูมิแพ้ต่างๆ ได้อย่างดีเยี่ยมภายใน 15 นาทีค่ะ และอาหารเสริม SnifQ ตัวนี้นะคะ มีงานวิจัยทางการแพทย์นะคะ รับรองความปลอดภัย ยืนยันในคุณภาพนะคะว่าปลอดภัยต่อลูกน้อยของเรานะคะ แล้วก็ปลอดภัยนะคะ เหมาะกับทุกคนในครอบครัวเลยค่ะ SnifQ ตัวนี้นะคะ มีสารสกัดนะคะ จากธรรมชาติไร้ผลข้างเคียงนะคะ สามารถทานได้ทุกวันเลย แล้วก็สามารถทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะค่ะจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ ปกป้องเซลล์นะคะ จากอนุมูลอิสระนั่นเองค่ะ ค่ะ อร่อยไหม อร่อยใช่ไหม ตัวนี้นะคะมาในรูปแบบของเม็ดนั่นเองนะคะ จึงทำให้นะคะน้องเนี่ยชอบกินนะคะ รสชาติออกรสส้มนั่นเองนะคะ วิธีการรับประทานก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่เคี้ยวเท่านั้นเอง นี่นะคะก็เดี๋ยวจะทา SnifQ อาหารเสริมตัวนี้นะคะ ให้น้องโมจิทานเลย น้องนะคะทานได้ง่ายมากๆ เยี่ยมสุดๆเลย นี่เอาสุดเลยกล่องนะคะบรรจุถึง 15 เม็ดเลยนะคะ สามารถทานได้ทุกวันแล้วก็ไม่อันตรายไม่มีผลข้างเคียงใดๆค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะจ๋าแล้วก็น้องโมจิต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ส่งจุ๊บด้วย